หากจะพูดถึงเครื่องบดสักเครื่องหนึ่งครับ ที่เป็น Grind by Weight สามารถเซตได้ เก้า โปรไฟล์ และเป็นไทเทเนียม burr ครับ ในยุคนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครที่ตอบโจทย์เท่ากับ Wendougee รุ่น ARES ครับ และวันนี้โอมจะมารีวิวครับว่าทำไมเครื่องนี้จึงเหมาะกับสาย speed bar มาก และความน่าใช้ฟังก์ชันของเครื่องนี้ล้ำขนาดไหนติดตามชมได้เลยครับ และรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น ARES ของ Wendougee ซึ่งเป็นรุ่นท็อปรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งเหมาะกับสาย speed bar มาดูdimension ของเครื่องกันดีกว่า sizing เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากดูแบบบึกบึน แล้วก็ดุดันสุดๆเลย ความกว้างของฐานเนาะจากซ้ายมาขวาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรส่วนความลึกจากหน้าไปหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเซนติเมตรและความสูงครับจากพื้นจนถึงโถ hopper ข้างบนอยู่ที่ หกสิบแปดเซนติเมตรซึ่งถือว่าเวลาที่เราวางบาร์คู่กับเครื่องชงเนี่ยมันดูแบบแน่นดูเต็มมากๆฮะ และสิ่งที่ผมชอบมากของเครื่องรุ่นนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างชัดเจนว่าเหมาะกับสาย speed bar ที่รองรับยอดขายแบบโหดๆแล้วก็เร็วๆครับ ซึ่ง hopper ตัวนี้สามารถใส่กาแฟได้ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ในส่วนของตัวเครื่องครับดีไซน์ก็มีความแบบดุดัน แล้วก็มีความสวยมากๆเลย จะมี สอง สีนะ มีสีขาวแล้วก็มีตัว matte black คือตัวนี้ สิ่งที่เราจะเห็นตัวนี้มันจะไม่มีตัวปรับเรื่องของเบอร์บดแบบ manual นะ เพราะทุกอย่างในการปรับของ ARES จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะฮะ เราสามารถปรับเรื่องของ thickness นะครับ หรือว่าความละเอียดเนี่ยผ่านหน้าจอนะฮะ ตัวหน้าจอของเครื่องนี้ก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอ display ขนาดใหญ่ ห้า นิ้วนั่นเองเนาะ แล้วก็เรื่องของการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ ส่วนตัวฐานเครื่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความหนาประมาณนึงเนาะ ซึ่งไอ้ความหนาเนี้ยมันคือตาชั่งครับ มันสามารถตั้งโหมด Grind by Weight ได้ด้วยเนาะ ซึ่งมันจะทำการแทนน้ำหนักของด้ามชงเรา แล้วก็บดกาแฟออกมาให้มีความแม่นยำมากๆ ความแม่นยำของเครื่องนี้ต้องบอกเลยนะว่าประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย ความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง กรัมเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่ารับได้เลยนะฮะกับเครื่องนี้ ซึ่งไฟ แอล อี ดี ข้างๆเนี่ยครับก็สามารถที่จะส่องขณะที่เราบดกาแฟได้ แล้วก็สามารถปรับสีได้ เจ็ดถึงแปด สีเลยนะ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆครับเราสามารถตั้งได้ว่าอยากให้ไฟเนี่ยมันออกมาตอนที่เราบดหรือหยุดหรือ standby ตลอดก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย ไอ้ส่วนของตัวข้างๆเนี่ยครับเราสามารถปรับเพื่อล็อกขนาดของด้ามชงได้ ปรับความสูงต่ำได้ครับ แล้วก็ตัวที่จ่ายผงกาแฟเนี่ยฮะก็สามารถปรับองศาในการจ่ายผงกาแฟออกมาได้ แล้วก็ส่วนสวิตช์เปิดปิดของเครื่องครับก็อยู่ที่มุมขวามี on กับ off เนาะทุกอย่างเครื่องนี้มันจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดครับ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าผ่านหน้าจอได้อย่างง่ายดายเลย เรามาดูในโหมดของการตั้งค่าดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Manual Mode กับ Grind by Weight Mode นั่นเองนะครับ ซึ่งพอ Manual Mode เราปรับมาแล้วปุ๊บเนี่ย หน้าจอมันก็จะมาเป็นแบบเนี้ย ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเห็นเป็นลักษณะของวินาทีในการที่เราบดกาแฟออกมานะครับ แล้วเราสามารถตั้งได้ไม่ว่าจะเป็น Single Shot Double Shot แล้วก็ที่เป็นตัว Bottom Rate นั่นเอง เราสามารถตั้งค่าครับ ถ้าจะเห็นตรงนี้มันจะเป็นวินาทีว่าเราตั้งอยู่ที่ สามจุดห้า วิ สี่จุดห้า วิ ส่วน Bottom Rate อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่านะ มันยังเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีครับถามว่าตัวนี้มันก็คือโหมดที่เราใช้งานทั่วไป เช่นบดเป็นวินาทีได้ประมาณกี่กรัมนะครับ การตั้งค่าของโหมดนี้ผมมองว่าทำออกมาดีมากๆ ถ้าถามว่าในราคาเครื่องอะแค่โหมดนี้โหมดเดียว ผมว่าก็คุ้มในการใช้งานแล้วก็มีความแม่นยำสูงมากๆ เราสามารถดูเรื่องของ thickness ครับ หรือว่าไซส์ของความละเอียดกาแฟได้นะครับ ซึ่งค่า standard เนี่ยจะเซตมาให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ไมครอนครับซึ่งในโหมด test เนี่ยเราสามารถที่จะลอง test กาแฟออกมาได้ครับว่ากาแฟที่เราบดออกมาเนี่ย ยี่สิบ กรัมมันใช้เวลากี่วินาที แล้วก็สามารถเอาค่าต่างๆเนี่ยไปเซตเรื่องของ grinding time ได้อีกด้วยนะ ก็สามารถเซตได้ทั้ง สาม โปรไฟล์ อันนี้คือเป็นโหมดที่ต้องบอกว่าเป็น traditional ของการบด on demand โดยทั่วไป แต่สิ่งที่เป็นจุดขายของเครื่อง Elite เครื่องนี้มันจะเป็นโหมดของ grind by weight ทุกคน ซึ่ง grind by weight ของเครื่องนี้เราสามารถเซตได้ทุกคนดูนะ นี่มันสามารถเซตได้ทั้งหมด เก้า โปรไฟล์ครับ เช่นด้ามชงที่เป็นซิงเกิลเราสามารถเข้าไปดูได้ว่า single shot เนี่ยจะเอาบด สิบสาม กรัม สิบหก กรัม หรือ ยี่สิบ กรัมได้ ซึ่งตรงนี้ไอ้ตัวกรัมเนี่ยมันเป็นที่ผมตั้งขึ้นมาเนาะ แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของเราได้ เช่นผมต้องการปุ่มนี้อยู่ที่ สิบแปด กรัม เนี่ยผมก็เซตได้เลยว่าถ้าเป็นตัวด้าม single shot และเป็นโหมดสองเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด กรัม ส่วนอื่นๆครับ double shot แล้วก็ bottom rate ก็เช่นเดียวกันฮะ เราสามารถตั้งค่าได้ ส่วนหน้าจอ interface นะครับของตัวโหมดนี้มันจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเราพอเรามาดูปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยพอเรากดเป็นซิงเกิลใช่ปะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอากี่กรัม แล้วก็สามารถบดกาแฟได้ แต่เดี๋ยวเราจะลองใส่กาแฟจริงๆดูแล้วกันเนาะว่าบดออกมาแล้วเนี่ยเครื่องนี้มันทำออกมาได้ดีงามแค่ไหนนะครับไปห้าร้อยกรัม ใส่ไปที่ยังไม่ถึงหนึ่งในสี่ของถุงเลยอ่ะ คือโถแบบใหญ่จัดเลยอ่ะ จริงๆใส่ได้เกินแบบเกิน หนึ่งจุดห้า โลอีกนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลอง test shot แรกก่อนแล้วกันเนาะ ช็อตแรกนะครับ เอา สิบสาม แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะมันอาจจะเพิ่งใส่กาแฟเข้าไป นี่ นี่ขนาดบดครั้งแรกนะ ช็อตแรกเลยนะ กาแฟไม่มีในเฟืองเลยนะ เพิ่งใส่กาแฟเข้าไปก็ยังบดออกมา สิบสามจุดหนึ่ง อ่ะ ซึ่งถือว่าก็มีความแม่นยำมาก แล้วจะเห็นว่าวินาทีที่บอกคือ สองจุดแปด วิ เครื่องนี้สามารถบดความเร็วได้สูงมากๆ เรามาลองบด สิบแปด กรัมดูบ้างดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราใช้ตัวด้าม double shot นะครับ แล้วก็กดที่ สิบแปด กรัม พอใส่เข้าไปปุ๊บ เฮ้ย เกือบไปเนี่ย เดี๋ยวพุ่งใส่หน้า เอาใหม่อ่ะ อ่า สิบแปดจุดหนึ่ง สิบแปดจุดศูนย์ นะฮะเนี่ยก็เป๊ะเนาะไอเนี้ยด้ามนี้ฉะนั้นเนี่ยตัวการบดของเครื่องนี้ครับเรื่องของคุณภาพ grind size อาจจะไม่ต้องลงลึกมากเพราะว่าจริงๆมันคุณภาพสูงมากอยู่แล้วแล้วก็เฟืองบดที่เป็นไทเทเนียม เก้าสิบ มิลนะฮะสามารถบดได้เร็วครับแล้วก็ grind size เนี่ยก็มีความแบบสม่ำเสมอแล้วก็ดีมากๆอยู่แล้วเครื่องนี้จริงๆเขาบอกว่าสามารถรองรับการบดต่อเนื่องได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแก้วเครื่องเดียวนะแบบต่อเนื่องได้สุดๆเลยซึ่งก็ถือว่าทำได้เร็วมากๆแต่มันจะมีอีกโหมดหนึ่งทุกคนที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆซึ่งเป็นโหมด Handle Detection ก็คือเป็นการชั่งน้ำหนักของด้ามเราเองเลยฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะบดกาแฟใช่ป่ะเราต้องดูว่าเราใช้ด้ามไหนและต้องการดูว่าเราใช้จำนวนกี่กรัมถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้เป็น Handle Detection ครับเราก็สามารถเข้าสู่โหมดนี้สมมุติเนาะสิบแปดอ่ะผมตั้งเป็น Handle Detection แล้วผมก็ต้องเคลียร์ ผงกาแฟออกให้หมดก่อนเพื่อให้มันไม่จับน้ำหนักผงกาแฟเลยแล้วให้มันชั่งเฉพาะด้ามนี้ว่าด้ามนี้น้ำหนักเท่าไหร่คราวนี้เวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยเราแค่เอาด้ามใส่ครับเราไม่ต้องไปกดเลย ไม่ต้องไปกดเลือกเลยมันจะรู้ว่าด้ามนี้เราเซตไว้กับโปรไฟล์ไหนโปรไฟล์สิบสามกรัมสิบแปดกรัมหรือยี่สิบกรัมแล้วมันจะบดมาเองซึ่งมันก็จะเพิ่มความ speed bar แบบขั้นสุดแบบใส่ปุ๊บรู้ว่าคือด้ามไหนแล้วก็บดออกมาเองได้เดี๋ยวผมลองตั้งค่าโหมดนี้ให้ดูแล้วกันนะว่ามันใช้งานยังไงอันนี้ผมใช้เป็นตัว double shot นะครับแล้วก็ใช้ตัวที่สิบแปด กรัมเนาะแล้วก็กดตัว handle นะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็ใส่ด้ามเข้าไป ปุ๊บ พอใส่ด้ามเข้าไปแล้วน้ำหนักมันจะขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง ก็คือเป็นน้ำหนักของด้ามนี้ก็กด save ปุ๊บเนี่ยมันก็ดันคือเสร็จแล้วตอนนี้คือมันจำแล้วว่าทุกครั้งที่ผมใส่ด้ามนี้มันจะบดกาแฟออกมาสิบแปดกรัมอัตโนมัติโดยใช้โหมดที่เป็นตัว นี่เลยฮะนี่นะอ่ะเดี๋ยวผมลองกดอันนี้ก่อนนะกดเป็นซิงเกิลนะแล้วดูนะว่ามันจำได้ไหม พอใส่ปุ๊บ เนี่ย เนี่ย สิบแปดจุดสองนะฮะ สิบแปดจุดสอง สิบแปดจุดสาม เนี่ยก็แม่นนะเนี่ยมันก็จะเข้าโหมดตัวด้ามชงอันนี้ให้อัตโนมัติเองฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นโหมดของตัว Handle Detection ถ้าเรามีด้ามกี่ด้ามที่ใช้งานแตกต่างกันเราก็เอาด้ามเรานี่แหละมาเซตค่าน้ำหนักได้นะครับส่วนถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้โหมดนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับก็เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็กดติ๊กออกนะครับว่าเราไม่ต้องการใช้ตัว Handle Detection มันก็จะเข้าสู่ Grind by Weight ปกติซึ่งพอเป็นแบบนี้เราก็จะต้องกลับมาในการที่จะกดว่าเราต้องการใช้ด้ามไหนและใช้โปรไฟล์ยังไง ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้ฮะ ARES ของ Wendougee เนี่ยสามารถตั้งค่าโหมดนะฮะ preset ได้ถึง เก้า ระดับสำหรับโหมด Grind by Weight และก็บวกอีก สาม ระดับนะฮะซึ่ง สาม ระดับนี้ครับก็จะใช้ในโหมดของ Manual ฮะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเดียวสามารถตั้งได้ประมาณ สิบสอง โปรไฟล์ในการใช้งานก็ต้องถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานง่ายมากๆเลยเนาะส่วนการตั้งค่าอื่นๆของเครื่องนี้ถามว่ามันมีอะไรอีกบ้าง มันก็จะมีในส่วนของการชั่งน้ำหนัก ความคลาดเคลื่อน การบดผงกาแฟออกมากี่วินาที เวลาที่เราปรับเฟืองใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับแสงสว่างครับของเครื่องเราสามารถเลือกได้จะเอาสีขาว สีแดง สีเขียว สี blue นะครับ yellow นะครับ สีฟ้าสีนี่ครับชมพูหรือว่าจะเล่นไปเป็นเฉดสีให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็สามารถทำได้อ่ะอันนี้ light mode ก็คือสามารถที่จะบอกว่า keep on keep off ก็คือปิดเปิด หรือว่าจะให้มันมีไฟเฉพาะตอนบดอันนี้ก็สามารถทำได้ อันนี้ผมให้มัน keep on ไว้แล้วกันเนาะส่วนอันนี้ก็จะมีโปรแกรมอื่นๆฮะเช่นเรื่องของการ cleaning burr เรื่องของ calibrate ตัวตาชั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของ factory reset อื่นๆที่มันลึกขึ้นไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Wi-Fi แล้วก็เป็นของ Bluetooth ซึ่งถามว่าทำฟังก์ชันนี้มาทำไม ฟังก์ชันนี้ครับจะเป็นฟังก์ชันกับเครื่องบด Elite ที่จับคู่กับเครื่องของ Wendougee เช่นเดียวกัน เช่นเครื่องของตัว Meantis ตัวเครื่องชงกับเครื่องบดเนี่ยสามารถ calibrate กันได้ เช่นการชงเวลาเราชงไปแล้วเนี่ยช็อตมันอาจจะไม่perfect สมบูรณ์ ตัวเครื่องบดเนี่ยมันสามารถ calibrate เรื่องของเฟืองอัตโนมัติฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรล้ำแล้วก็โคตรดีเนาะ และนี่ครับก็เป็นคุณสมบัติของเครื่อง Wendougee รุ่น Elite ฮะ เป็นไงฮะ เครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากแล้วก็สาย speed bar ถูกใจแน่นอนกับเครื่องนี้ และส่วนถามว่าในเครื่องนี้มันมีจุดไหนที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนก็คือเรื่องของการใช้เรื่องของ dosing cup ตัวโมเดลของ Elite เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใส่ dosing cup ได้ ฉะนั้นการใช้งานเนี่ยมันจะต้องใช้ด้ามชงก็กลับมาข้อแรกเลย คือมันเหมาะกับสาย speed bar ที่ต้องการความเร็วแล้วก็ใช้ด้ามชงแบบบดออกมาต่อเนื่องอะ่ะ แต่ถามว่าถ้าต้องการเครื่องที่มันสามารถตอบโจทย์ตัว basket portafilter แบบนี้ และตัว dosing cup แบบนี้มันจะเป็นรุ่น อาร์ เค วัน ซึ่งสามารถปรับได้ใส่ได้ทั้ง สอง แบบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้ามชงจริงๆเขาออกแบบมาให้มันใช้ได้กับหลากหลายรุ่นแหละ แต่ว่าคือเพื่อความชัวร์อีกทีแล้วกันเนาะบางทีรุ่นบางรุ่น ตัวหูของด้ามชงที่มันมีความแบบหนาหรือความใหญ่เป็นพิเศษเนี่ยอาจจะต้องดูอีกทีนึงว่ามันสามารถใช้กับเครื่องรุ่นนี้ได้ไหม ผมว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดบางอย่างของ Wendougee รุ่น Elite ครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามองว่าวันนี้ต้องการเครื่องที่เหมาะกับ speed bar ใช้งานเร็วๆ ใช้ด้ามชง แล้วก็สามารถตัดน้ำหนักได้อัตโนมัติบดต่อเนื่องได้เยอะผมว่าเครื่องนี้ตอบโจทย์เลย และเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติทั้งหมดครับของเครื่อง Wendougee รุ่น Elite เป็นอีกหนึ่งเครื่องเลยแหละที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากในการใช้งานจริง ๆ ผลลัพธ์มันดีมากๆ และเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ถามว่าค่าตัวของน้องเนี่ยก็มีความคุ้มค่ากับการใช้งานแบบระยะยาวมากๆ และใครที่สนใจครับเครื่องบดกาแฟ ของ Wendougee รุ่น Elite WorldWideCoffee ก็เป็นตัวแทนจำหน่าย อย่างเป็นทางการเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยครับ สามารถติดต่อสอบถามเราได้ทุกช่องทางเลย ต้องบอกเลยนะว่ารับประกัน สอง ปีเต็มในทุก part อะไหล่ครับ แล้วก็มีศูนย์ service บริการให้กับลูกค้าทุกจังหวัดทั่วไทย ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อ WorldWideCoffee ได้ในทุกช่องทางเลยครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าคลิปต่อไปของ Wendougee เราจะเอาเครื่องอะไรมารีวิว แต่บอกเลยนะว่ามันจะล้ำขึ้นเรื่อยๆครับ และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆฮะติดตามชมได้เลยครับ